รีวิวครับ L50 นะครับติดตั้งชุดเทอร์โบโคงซิ่งสเต็ป2นะครับผมก็เป็นสเปคพิมพ์นิยมนะครับผมสำหรับคนที่ชอบแบบ เสียงดุดันหอนหวานยาวๆนะครับผมโหดๆนะครับคันนี้ติดตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านไผ่นะครับผม จังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คันนี้ลูกค้าจัดเป็นท่อทรงข้างนะครับ ก็สำหรับชุดเทอร์โบทั่วไปเราก็จะทำท่อทรงเดิมให้นะครับยกเว้นแต่ลูกค้าสั่ง ก็สุดๆแล้วครับผมสเปคนี้ top ของที่ร้านเลยครับผมสเปคนี้ก็ประมาณ 19,500 บาทนะครับผมถ้าลูกค้าไม่เพิ่มเติมอะไรต่างหากนะครับผมร้านช่างบิ๊กอยู่ขุนหาญศรีสะเกษนะครับวันนี้มาติดตั้งอยู่ที่บ้านไผ่ขอนแก่นนะครับผมเสียงหวานดุดันพร้อมให้คำแนะนำการดูแลนะครับผม เทอร์โบแรงได้การดูแลต้องถึงนะครับถ้าดูแลไม่ถึงนะครับจะเป็นผลเสียทันทีนะครับผมก็มีคำแนะนำให้ลูกค้าหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันเครื่องน้ำยาหล่อเย็นกรองนะครับผมพวกนี้ต้อง ให้ความสำคัญนะครับผมถ้าไม่ให้ความสำคัญนะครับเรียบร้อยนะครับอย่ามาโทษว่าเทอร์โบไม่ดีไม่ได้นะครับผมเราต้องดูแลไปด้วยกันนะครับช่างก็จัดเทอร์โบให้เต็มที่พร้อมแต่งสปริงกาวนาให้ด้วยนะครับผมก็เป็นสูตรของผงซิ่งสเต็ป2นะครับสปริงตัวนี้ ครับเสียงก็หวานๆดุดันนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่อยากติดเทอร์โบต้องดูตัวเองด้วยว่าจะดูแลถึงหรือเปล่านะครับถ้าดูแลไม่ถึงเนี่ยจะเป็นผลเสียเลยนะครับผม นะท่อก็ออกประมาณนี้เลยนะครับผม สำหรับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะการส่งก็ส่งได้นะครับผมก็จะมีชุดหนึ่งแถมสปริงด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับผมรีวิวประมาณนี้ขอบคุณครับ